Have someone want to make อ่าโหนกเนาะโหนกแก้มเรา เราต้องการผ่าออก เพราะมันไม่เหมือนใคร <laughs> โอ้โห stream แบบแบบสด ผู้ติดตามแบบแบบสดมากกว่าเลยนะ ยอดดู ช็อตห้าแสน วิดีโอเจ็ดพัน stream แบบสด เก้าสิบเก้าไลฟ์มาห้าร้อยเผยแพร่เก้าสิบเอง <laughs> stream เพราะว่าถ้าดูดูแล้วอะถ้าไม่นั่งคุยตลอดเนี่ย ก็จะไม่ได้นะคะ ก็จะไม่เขาเขาเขาช่วงที่อ่าช่วงที่ไม่มีใครดูตอนที่ที่เราไม่อยู่หน้าจอเนี่ย เขาก็จะไม่ให้ไม่นับคนดูให้เลยนะคะ มีอยู่วันก่อนน่ะ มานี่ไงวันก่อนมา มาถ่ายนี่ไงรูปต้นกล้วยไงเปิดไว้ไง แล้วเข้าไปนั่งข้างใน เขาไม่นับวิวให้เลยตอนตอนที่ว่าไม่เห็นหน้าเราอะนั่งอยู่หน้า นั่งอยู่หน้า จอโทรศัพท์ไม่เป็นไรไม่ไม่พูดก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ถ้าถ้าไม่อยู่หน้าจอโทรอ่าโทรศัพท์แล้ว คือเขาไม่นับวิวให้เลย ไลฟ์วันนั้นได้สี่หมื่นหกแต่ว่าเขาลงแค่สี่หมื่นหนึ่งหนึ่งพันอีกห้าพันน่ะ ช่วงนั้น ช่วงนั้นเข้าไปนั่งข้างในมันหนาวมันหนาวไง นึกว่าจะได้ไม่ได้ไม่น่าที่เขาเปิดเอที่เขาเปิดนั้นเขาได้แต่เวลาแต่ว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้วิวคนคนชม ถ้าคนไม่อยู่ข้างหน้า อ่าบอเรส
Where are they, love?
ฮะ
Where's these treats?
In the back in the ไอ shower room เลย
I know you're going to keep some up here. Oh, that, that other door open there. Oh, right.
เอาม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 า <laughs> นั่งคนละมุมเลยค่ะ It's amazing.
วันนี้ Tuesday ถ้าถ้าเกิดอีกเดี๋ยวถามผู้รู้กันนะคะ ถามผู้รู้ถาม Google เพราะนั้นก็มามาแคทเดมามาแคทมามาถ้าพาเขาเดินเขาเดินทั้งวันละค่ะ Mama cat if take she walk around she walk all day Mama cat love to walk. What time now? ก็จะให้คุยทั้งทั้งชั่วโมงได้ยังไงนะคะ เพราะว่าไม่มีใครคุยด้วย นี่คานอีทลูก
Now, you're not going in the bark out there.